สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว วันนี้เรามา
เดี๋ยวมึงเอา
เขาเอิ้นมาอย่างวะผัดยังอ่ะ
ผัดมาม่า
อ๋อผัดมาม่านะครับ วันนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้ ก็
เขาก็
เชฟบอยนะครับวันนี้เชฟบอย ไม่ได้นอนมากี่เดือนละ
3 ปีครับ
ไม่ได้นอนมา3 ปีแล้วครับ ดูสภาพ
<laughs> เอาละ
ตอนนี้แล้วก็ใส่กะเพราลงไป
ยัง
เฮ้ยใส่แตงกวาไปก่อน
ใส่แตงกวาก่อน ใส่แค่แป๊บเดียวเราค่อยปรุงแล้วก็จบ
ใส่กะเพราไปด้วยนะครับ ให้มันหอมนะครับเริ่มมีสีสันลงมาแล้วครับ
ไปดูกันเลยนี่ <coughs> ใครชอบน้ำไหมหรอ ใครชอบน้ำก็ จัดไปเลย
ชอบน้ำก็ เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ
น้ำสักนิดนึง น้ำโซดาก็มานะครับนะ
แล้วก็ หลังจากเราเติมลงไปในนั้นแล้วก็
<laughs> เติมคนด้วยครับพี่
เติมคนด้วย โอ้ยขัด ครับ วันนี้วันฝนตกนะครับ เราทำอะไรกันไม่ได้นะครับ วันนี้ทีมงาน เลื่อยไม้ของเรานะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ วันนี้ แม่งดินทั้งวันเลยครับ ดู อันนี้บรรยากาศหลังบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างครับ ดู โอ้โหหญ้ารกมากครับ มีเวลาตัดครับ แต่ไม่ตัดครับ